สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มารีวิวรถคันนี้นะครับ ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือของเจ้าของรถท่านนี้ที่ได้ออกแบบดีไซน์นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมว่ารถคันนี้การตกแต่งโปรโมชั่นที่ตกแต่งโปรอะไรนะครับ แล้วสิ่งที่ได้จากโปรนี้มีอะไรบ้างนะครับ เชิญรับชมได้เลยนะครับ คันนี้เป็นรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า LDA นะครับ หรือว่าแคปเตี้ย LDA นะครับ เครื่องกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ คันนี้รถสีขาวนะครับ คันนี้การตกแต่งก็แต่งตามโปรโมชั่นนะครับ อย่างโปรคันนี้ที่เซ็ตรถแต่งรถก็คือโปรล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับ คันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ เอ็น ไฟว์ เอส อี นะครับ ด้านหน้าขนาดความกว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า นะครับ คันนี้กดหน้าลงมา สอง นิ้วนะครับ ส่วนด้านหลังก็ใส่ขนาดความกว้างของล้ออยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สอง เจ็ด ห้า สี่สิบ ขอบ สิบแปด นิ้วครับ แล้วก็โหลดหลังลงมา สาม นิ้ว คันนี้ก็คือทรงของรถคันนี้นะครับ หน้า สอง นิ้วหลัง สาม นิ้วนะครับ ก็เป็นทรงที่เป็นชุดโหลดนะครับ เป็นการตกแต่งตามที่เคยทำมาหลายร้อยคันแล้วนะครับ ก็สเต็ปแบบนี้เพลาไม่ยันแล้วลูกค้าใช้งานได้จริงๆนะครับ ไม่เตี้ยมากแต่ขับดีนะครับ เดินทางต่างจังหวัดได้นะครับ แล้วก็ยางที่ให้ก็ลายสปอร์ตแบบนี้ครับสำหรับเดือนนี้นะครับนี่ฮะก็คือยางก็คือตอนนี้ก็คือใส่เป็นของ Dark King นะครับ ยางซิ่งแบบนี้ ส่วนด้านท้ายคันนี้ ก็ถอดกันชนหลังออกนะครับ คันนี้ลูกค้าถอดกันชนหลังออก แต่ไม่มีใส่ค้ำหลบป้ายนะครับ ลูกค้าต้องการแต่งแบบคลีนๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คือจัดให้ตามโปรโมชั่น แล้วก็ส่วนกันชนหลังที่ถอดออกผมก็ใส่ท้ายไว้ให้ลูกค้าแบบนี้นะครับเนี่ยฮะนี่ส่วนท่อซิ่งคันนี้ไม่มีท่อซิ่งนะครับ จริงๆอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ลูกค้าต้องการทำเรื่องอยากได้ท่อซิ่ง หรือไม่ท่อซิ่งก็แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของลูกค้านะครับ ว่าอยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่แล้วนี่ฮะล้อ เอ็น ไฟว์ ล้นไหมล้นนะครับ ลูกค้าถามว่าใส่แล้วจะล้นมากไหมครับพี่ก็ตามวิดีโอนี้เลยครับ ก็ล้นครับอยู่ที่ความชอบนะครับ ลูกค้ารู้แล้วว่าใส่แล้วล้นล้นแต่สวยก็ลองดูนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาการตกแต่งรถอยู่นะครับ อยู่ที่ความชอบเนาะอันนี้ก็คือลายยางนะครับสำหรับล็อตนี้เดือนนี้ก็คือใส่ลายแบบนี้ให้นะฮะยาง Dark King นะครับ ส่วนโช้คอัพฝากระโปรงหน้าเรามีให้อยู่แล้วนะฮะคันนี้ก็คือใส่เป็นโช้คอัพกระบอกสีดำให้นะครับ ก็สีขาวตัดสีดำก็เป็นโทน clean clean หน่อยนะครับสำหรับลูกค้าการตกแต่งนะครับ ฟิล์มคันนี้ก็คือติดฟิล์มบานหน้า สี่สิบ นะครับ แล้วก็รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สวยงามนะครับ รถสีขาวติดฟิล์มสีดำส่วนด้านในนะครับ โปร เอ็น ไฟว์ นะครับ ก็ทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างมาจากโรงงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีติดตั้ง กล้องหน้ารถให้นะครับสำหรับเดือนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ทำเรื่องและรับรถนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ ติดตั้งให้ลูกค้าก็คือล็อกฝาท้ายด้วยรีโมทนะครับ นี่ฮะกดรีโมทล็อกฝาท้ายกันไฟท้ายหาย นี่นี่ฮะ นี่ ติดให้เรียบร้อย ก็ใช้รีโมทนะครับ เปิดปิดล็อกรถฝาท้ายล็อกด้วย เปิดรถ ฝาท้ายเปิดด้วยนะครับ ก็การการโจรกรรมนะครับ แล้วก็สะดวกสบายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ออกแบบ การตกแต่งนะครับ แต่งไม่เยอะนะครับ ใส่แค่หลักๆ ก็คือใส่แค่ล้อนะครับ ก็ทำให้รถสามารถ สวยได้แบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงแบบคันนี้ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยนะฮะยินดีให้บริการนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยว ไปส่งมอบคันนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับ ว่าผมจะไปส่งที่จังหวัดไหนแล้วก็ลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับ กับคันนี้ฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับผม